ปัจจุบันเนี้ยยังแอบเงินเมียอยู่ไหมปัจจุบันนะณปัจจุบันเนี้ย
ยังเล่นกระทรวงการคลังกูเลย
เงินเดือนเงินเดือนที่ได้มามีแบ่งสรรปันส่วนไหมครับ
อ่าก็จะมี ซื้อของบ้าง
พี่นุ้ย
เฮ้ย
มึงไม่ต้องอาจารย์แล้วมึงมึงเออเนี่ยกูก็รู้นะ
ปล่อยอาจารย์ดิ ไม่อาจารย์เขาอาจจะเชื่อกันได้ว่านุ้ยพูดไม่จริง
อ่า
อ้าว
หลอกล่อ
พูด
โอเคโอเค
หลอกล่อพี่ด้วยว่าเดี๋ยว
จริง
อ๋อ
ครับ
ผมได้มาเนี่ยจริงๆแล้วผมใช้เงินเหมือนกระเป๋าเดียวกัน
ครับ
นะผมได้เยอะผมก็จะแบ่งให้เขาบ้างผมก็จะมีค่าใช้จ่ายของผมไปเที่ยวพักผ่อนบ้างไปเต็นท์บ้าง
ครับ ไอ้เที่ยวพักผ่อนนี้ยังไงนะครับ
พักผ่อนก็คือไปกางเต็นท์
อ่าอย่างเดียวเหรอครับ
กินลมชมธรรมชาติอะไร
มีบิลให้เมียทุกครั้งไหม
เอ่อผมไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยขอบิลจ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยก็คือจ่ายไปเลยไม่ได้ค่อยเก็บบิล
มีสิ่งมีสิ่งที่จ่ายไปแต่โกหกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมครับ
มีสิ่งเอ่อมีมีมีซื้อเต็นท์แพง
อ่า
มีซื้อเต็นท์แพง
อันนี้รู้เลยที่
อ่า